พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
คนที่สร้างความดีต้องลงทุนความลำบากเหมือนพวกเรานี้ได้จ้า คนที่สร้างความชั่วหมายหัวไว้อะชอบลงทุนความสบาย เลี่ยงงานเก่ง ไม่เอาเหนือเอาใต้แล้วก็ตัวขึ้นเหนือลง ตลอดรายการนี้พวกนี้ไม่ใช่พวกพระเอกนางเอกแต่เป็นตัวหางเครื่องแล้วรู้ดีซะด้วย แล้วขอให้มาเป็นตัวหางเครื่องต่อไป เราจงเป็นพระเอกต่อไปแม่คุณแม่ทุนหัวแม่เนื้อทิพย์เนื้อทองแม่ขมองอิ่มที่บ้าน ก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วยนะบัดนี้ นี่ขอฝากไว้ในวันนี้
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง